สวัสดีครับ เจอผมเลยนะครับกับ Eddie พงษ์ทวีจัชนะนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลสำหรับคนไหนที่สนใจอยากจะทำงานให้กับบริษัท Insurance broker ในอเมริกานะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าบริษัทเอเจนซี่นะครับที่เป็นโบรกเกอร์เนี่ยมีหลากหลายบริษัทในอเมริกานะครับ แต่เราก็สามารถที่จะนะครับเลือกที่จะ set up contract กับเขาได้นะครับ ก็นะครับแต่ละบริษัทก็มีข้อดีแตกต่างกันไปนะครับ อย่างผมก็อยู่ที่บริษัท First Financial Security ตอนนี้ครับทำมาได้ สอง ปีแล้วครับ ข้อดีเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับ งานพวกนี้มันสามารถทำงานคู่กับงานประจำได้เลย โดยที่เราไม่ต้องออกจากงานประจำในส่วนที่สองนะครับ เมื่อไหร่ที่เราทำงานกับบริษัท Insurance broker เราไม่จำเป็นต้องขายบริษัทเดียว เราสามารถนะครับ ขายหลากหลายบริษัทได้ ซึ่งเราได้เปรียบและเราจะมีรายได้ที่มากขึ้น เพราะการตลาดเนี่ยนะครับ มันได้เปรียบตรงการที่นะครับเราไม่